ณ เวลานี้หิมะกำลังตกหนัก มีคนทำงาน
ว้าวมีคนอยู่ไหมคะเนี่ย
โอ้โห วิว
อุ้ยอยากเห็นแบบนี้เนาะเชอรี่
วิวสวยมากโอ้โห
ไป
ขาวโพลนไปหมดเลย
ไปเดินไปเดินหิมะไปเดินหิมะแล้วทำคลิปไอเนี่ยปล่อยมาจากเมืองฮอดได้อีกเนี่ยถอดเสื้อถอด
กำลังตกหนักเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ เช็คจากล่องเรืออ่ะกำลังขึ้นมา พี่ว่าน
ขอขอนี่นะมันมีมันมี
อ๋อลอง
โอ้โหนี่นี่ไหนนั่งน้ำ
ลอง
โอ้โห
รองเท้า
ไอพี่ว่าน
เขาเปิดไว้นี่หว่าหิมะเต็มเลย
เหรอ
เย็น ชาดา
อ่ะฮัลโหล ถ่ายวีดีโอนะ เอาพี่เก๋พี่เก๋ โอ้โหพี่เก๋อือ
ตลอดเวลา
ให้เอาให้ ให้ให้ให้ เอานี่ คัดท้ายเร็วเร็วคัดท้าย อาริกาโต เอาคัดท้ายนั่นหน้าไหนโอ้โหคันนี้คัดท้าย โอ้โหบรรยากาศดีมาก นี่คือประมาณ สี่โมงเย็น แต่จะมืดเร็วที่ ฤดูหนาวของญี่ปุ่นจะมืดเร็ว
รู้สึกจะจะ enjoy อยู่ คนเดียว enjoy อะไรขนาด ใช่ค่ะ ทุกคนรอรูปจากคุณแดง
จะเป็นวิดีโอ ตามมาตลอดเลยอันนี้ ขาวโพลนบนหลังคา
ตามมันเยอะเหมือนกัน
บรรยากาศล่องเรือ ให้ดูโอ้โห
เอาเปียกแล้ว
โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้นี้มาเยอะเลยเนี่ยนกเป็ดน้ำ ตามมาเลย
ไม่ได้เปิดอะไรใดๆค่ะ
บรรยากาศในหุบเขา อ่ามองหน่อยเจ๊เอ
จะเอ๋ จะเอ๋เหมือนเหมือนเด็กเลยนะจะเอ๋จ้าจะเอ๋เหมือนเด็ก
อุ้ยหุบก่อนอย่าถ่ายเลยหุบก่อน
พี่แดงยืนดีๆสิ ให้เห็นวิววิวข้างข้างหลัง
น้องน้องเป็ดน้ำตามมาด้วย
พี่แดง
ここ左の岩がね、あちょっと雪が降ってきたから余計見えなくなった。
หิมะกำลังตกพรุ่งนี้ จะสวยมากเขาบอกจะขาวโพลน
ちょっとワイパーないから。
ใช่ที่เมืองไทยไม่มีหิมะ
ตอนนี้ให้อาหารนกเป็ดน้ำโอ้โหอ่า
寒くて何度？
เอ寒いのがないかな。
寒くてもにじゅう
にじゅうど。
にじゅうど。暑いのはさんじゅうど以上。
よんじゅうど。
よんじゅうど。おお。じゃあジャパンスタイルは寒いね。日本は。
うん、そうですね。
でもいいね。
เอาขนมมากิน
บรรยากาศจะมาล่องเรือ เรือ เรือที่จะไปล่อง เร็วเร็ว เอาวิ่ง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  <laughs> มาแล้วมาแล้ว
เอาข้าวแซงเลย
เอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็ว หิมะก็ตก บรรยากาศ หนาวไหม
ไม่บอกว่าไม่หนาว
เออเขาว่าใช่ไหมทำไมบอกไม่หนาว
ไม่เอาผ้าพันคอไม่เอาถุงมือลงมา
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็บอกว่าไม่หนาว
เราก็ต้องเตรียมพร้อมดิหนู เออวะ
ならばなくなることなるじゃ。
หิมะตกอีกแล้ว เอาเอาหน่อยหน่อย ตอนนี้กำลังเดินทางไปไหนนะล่องเรือเหรอ
เรือเรือ
โอ้
เรียกว่าเรืออะไร
เรือตกนี่เด็กๆไปไหนอ่ะ
กำลังล่องเรือ
นี่เด็กๆอยู่ไหนวะ
เด็กๆอยู่ข้างหลัง เอาวิ่งกันใหญ่วิ่งกันใหญ่เลย อยู่ข้างหลัง หิมะก็ตก
จะมีเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นรสชาติที่อาจจะไม่เข้มข้นหรือว่าจัดจ้านเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขาจะเน้นว่าทำอย่างไรให้เอาวัตถุดิบนั้นๆนะคะให้รสชาติของวัตถุดิบนั้นๆมันออกมา เช่นแครอทมันก็จะมีความเป็นแครอทจ๋ามากนะคะ หรือว่าเราทาน ฟักทองเนี่ยถ้าฟักทองหน้าหนาวหรือไชเท้าหน้าหนาวเนี่ยทำยังไงให้ความหวานจากตัวไชเท้าโดยที่ไม่ได้ไปใส่น้ำตาลนะคะ ให้มันออกมาลักษณะนั้นนะคะ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีคนออกมาเท่าไหร่จะมีก็มีออกมาโกยหิมะกันเห็นไหมคะ ตอนรันออกมาแช่ออนเซ็นตอนตีห้า ลงยามสองคนโกยหิมะข้างหน้ากันใหญ่เลยนะคะ ตรงด้านหน้าที่ก่อนที่รถจะเข้ามา
เห็นรถเห็นรถไถรถอะไร
อะไรนะคะ
บอกเห็นเขารถไถ
ใช่ใช่ค่ะมีรถไถด้วยค่ะ ตอนที่เดินไปทานข้าวจะมีต้นซากุระต้นหนึ่งแล้วก็ น้ำแข็งแบบเกาะจนคนญี่ปุ่นมาถ่ายรูปความเป็นอาร์ตของมันนะว่าโอ้โหแบบซากุระมันทนทานต่อ น้ำแข็งหรือว่าหิมะมากๆนะคะ บางทีถ้าเรามาช่วงนี้ค่ะยังมี
ขาวโพลนเลยเนาะถนนนี้ก็ขาวโพลนเลย
เป็นเป็นขาวโพลนใช่ค่ะแต่ก็ ถือว่านั่นเร็วเหมือนกันนะคะไม่
มีไกด์คนสวย
ไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าตกจนถ้าตกหลายๆวันติดกันนะคะก็จะยิ่งกว่านี้
โอ้ นี่ เนี่ยเนี่ยทะเลหิมทะเลเลยเนี่ยเป็นทะเลเลยเนี่ยเห็นไหมถนนสวย
อ๋อสวยเลยนะคะ
สวยมากเลย
แล้วก็อย่างหลังคาพวกนี้ค่ะถ้าเขาไม่โกยพอมันสูงมากๆอ่ะถ้าเขาไม่โกย
เออ
มันก็จะพังได้เพราะฉะนั้นคนแก่ก็มักจะขึ้นไปโกยหิมะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวานแล้วบางทีเผลอตัวแล้วหิมะมันทับถมนะคะเสียชีวิตคาหิมะก็มีนะคะ แต่ถ้าเป็นที่บ้านฮอกไกโดเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นบ้านเรือนที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นจ๋าแบบนี้นะคะมันจะมีความเป็นตึกมีความ
ตอนนี้เอาบรรยากาศข้างทางมาให้ดูกำลังเดินทาง
รวมถึงคุณ มีอันนี้คือทาครีมกันแดดใช่ไหมคะ หรือว่าครีมหน้าแตก กันหน้าแตกหรือว่าครีมกันแดด จริงๆเห็นอย่างเงี้ยดูเหมือนเขาไม่มีแดดนะคะแต่ว่าหิมะเนี่ยมันมีความจ้ามากเลยนะคะไอ้ตัวสีขาวตัวไวท์ของมันเนี่ยมันก็ส่งผลกับผิวของเราเหมือนกันนะคะ สำหรับผู้หญิงเนี่ยก็คือเราทากันแดดได้ก็ดีนะคะ วันนี้อากาศหิมะเนี่ยไม่ตกนะคะแต่ว่ามันก็จะเริ่มแข็งตัวนะคะพอเริ่มแข็งตัวแล้วพื้นที่เราเดินเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลื่นได้สูงมากนะคะยังไงระมัดระวังบางทีเราจะเดินเนี่ยค่ะถ้ามันใสๆแล้วเนี่ยโอ้โหนั่นคือน้ำแข็งเลยนะคะถ้าเดินนี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย
ลื่นเออเมื่อกี้
เมื่อกี้ลง
ลื่นปื๊ด
นะคะ
ไปนอนแล้วค่ะ
ลื่นปื๊ด
ลงไปนอนแล้วรอบหนึ่ง
สไลเดอร์นอนซ้อมซ้อมซ้อม
ก้น ก้นสไลเดอร์ไปแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ซ้อมท่าลงซ้อมท่าลง
ค่ะเพราะฉะนั้นเดินตรงจุดที่มันยังนุ่มๆอยู่นะคะแล้วก็มันยังไม่มีความแข็งตัวเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันเดินแล้วรองเท้าเรายังเกาะได้นะคะแต่ถ้าพอมันลื่นแล้วบางทีแม้จะเป็นรองเท้ากันหิมะเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีส่วนที่เป็นฟังก์ชันการลื่นนะคะ ก็
โอ้วิววิวสวยเนาะ
หิมะขาวโพลนนะคะวันนี้ตก
สวยนะ
เออวิวสวย
สวยไหมสวยนะเออโตเกียววันนี้สิบเอ็ดองศานะคะโตเกียวแต่ที่นี่
โอ้โหโตเกียวสิบเอ็ด
ที่นี่นะคะจุดที่เราจะไปมันสูงนะคะอยู่ที่คิตางามิเนี่ยเขามีความสูงระดับน้ำทะเลที่นั่นตอนที่
สวยมาก
โทรคุยกับคุณทางเซลล์เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ข้างบนน่าจะอยู่ประมาณลบสามถึงลบห้า
วิวข้างทาง
นะคะ
ข้างล่างไม่ใช่ข้างล่าง
แต่ข้างล่างคือจุดที่เราจะไปเดินเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่อาจจะลบหนึ่งนะคะหรือไม่ก็ประมาณ สองถึงสาม องศานะคะเพราะว่าสูงสุดของเขาที่จังหวัดอิวาเตะวันนี้อยู่ที่ประมาณสามองศาเองนะคะนึกภาพตามง่ายๆค่ะหิมะล้อมรอบแบบนี้เหมือนกับตู้เย็นใบยักษ์เลยนะคะ นั้นคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่ไม่ดูว่าตอนที่เราไปทานข้าวเห็นไหมคะมันจะมีต้นซากุระต้นหนึ่งที่ แข็งไปหมดเลยค่ะมีคนญี่ปุ่นมาถ่ายรูปเต็มเลยนะคะแล้วก็โรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้ จะเห็นว่าไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยมีกลุ่มเรากลุ่มเดียวนะคะมีแต่คนญี่ปุ่นหมดเลยนะคะเดิมปกติโรงแรมนี้
ทำไมทำไมกรุ๊ปเราเข้าได้อะ
อันนี้ก็มีมี connection พิเศษนิดนึงนะคะก็ปกติแล้วเนี่ยจริงๆเป็นโรงแรมที่เซลล์เขาเคยมา
เหรอ
ตายายสองคนนะคะ
กลัวเรากลับกลัวเรากลับมาอีก
ยืนส่งแบบโอ้น้ำแข็งมันเป็น้น้ำแข็งแล้วรถจะวิ่งลำบากทุกท่านเดี๋ยวต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะนั่งดีกว่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลื่นนะคะเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะพอเป็นน้ำแข็งนะคะพอตอนเช้าน้ำแข็งลงแล้วก็จะ
โอ ยสวยมาก นั่งไอ้นกนั่งที่นก
มีความอันตรายนะคะคนขับรถจะต้องระมัดระวังอย่างมากนะคะในการขับ
แค่นี้แปดร้อยเหรอ อ๋อ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งว้าว โอ้แถมแถมแถม ว้าว โอ้ยโอ้ย เอ๊ มีแถมอีกเยอะ อ้า ไอ้สมอ โอ้ย เย้ ช่วงเวลานี้กำลังเดินทางขึ้นเขาไปเล่น อะไรไม่รู้ ขึ้นเขาแล้วหูอื้อเนาะ อากาศ ข้างทาง
อ้าวมาสู่เดสเน่ จะถึงแล้วนะคะ
จะถึงแล้วใช่ไหม
เตรียมเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ถึงแล้วนะคะ
เขามาเล่นสกีกันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ถึงบอกว่าถ้าเราไม่จองก็ไม่รับค่ะก็ต้อง ถ้าเป็นคอร์สพวกนี้ค่ะจะต้อง นั่นมาก่อนหมดเลย
ต้องจอง
ใช่ค่ะต้อง
จ้างจริง
แดดจ้ามาก
ก็ไม่มีไม่มีแว่นมากี่น้ำจิ้ม
ไอ้นี่อยู่ไหนเอ่ยแว่นตาดำ
ดีว่าเอาแว่นมา
ไม่มีแว่น
ไม่ได้เอามาใช่ไหม
แว่นดำต้องมีค่ะไม่งั้นมันจะแสบตามาก
เพราะว่าเมื่อวานไม่มีแดดก็ไม่เท่าไหร่
ขอยืมแว่นสักอัน
มีแต่แว่นสายตา
เอารูแบนได้ไหมล่ะ
บนยอดเขากำลัง เล่น
เดี๋ยวเขาอธิบายนะคะ
これ持ってる方
เราขาไว้อย่างนี้นะคะ
どうぞやってみて、私回りますんで。
เดี๋ยวเขาจะช่วยดูนะคะ ไม่ได้มันต้องปรับนี่ลูกหนึ่ง
ลานเล่นสกี
มันต้องทำยังไงอ่ะทำไมไม่เหมือนของนั้นนะ อ่าทำให้มัน ถ่ายรูปอยู่今写真撮りたいですね。สวยกว่าสวยสุดเลย
ตรงไหน
ภาพได้เก็บไปก่อนแล้วอาจจะเป็น
แนะนำทาง หลุม เราไปทางอื่นนะ เอาสู้สู้สู้เร็ว เอาขึ้นมา โอ้ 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 my god สวยมาก สวยสวย อากาศบรรยากาศโอ้โห
ทุกคนสู้ๆนะ
สู้สู้
ถ้าเราเป็นเป็ดเราจะรอด
อันนี้ถ่ายวิดีโออยู่นะ
เซฮาย
ให้
ตอนนี้ไม่ให้แล้ว
น้ำ ไอ วัน วัน หันหน้ามา ไปเดิน